สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคนบ้าเห็ดค่ะ
มา สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะฮะ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะเดินทางกลับนะฮะ ผมก็จะมอบสิ่งของจากคุณแม่วารุณีให้นะครับ
ครับ
อันนี้นะครับเป็นกานะครับน้ำร้อนนะฮะมอบให้กับลุงศาสตร์หนึ่งตัว
ครับผมขอบคุณมากครับ
ส่วนอีกหนึ่งตัว นี่ เป็นกาน้ำร้อนแบบเสียบปลั๊กแล้ว
เอาไว้ต้มกาแฟ
มันร้อนเร็ว เสียบปุ๊บบ่ถึงนาที
เสียบแล้วก็กดสวิตช์ได้ ถ้าไม่กดสวิตช์มันก็ไม่ทำงานได้
อันนี้ให้คนละหนึ่งตัว
รีบมาหุงข้าวไว้ตรงนี้นะ
เออเหมือนหม้อหุงข้าวแหละไม่กดสวิตช์ก็ไม่ทำงาน
แล้วทีนี้นะ
อ่ะวางไว้ก่อนนะการน้ำร้อนเออ
วางไว้ก่อน ก็คุณแม่วารุณีซื้อศาสตร์ให้กับลุงศาสตร์เนาะ
ครับผมขอบคุณครับ
คนละหนึ่งผืนให้ลุงศาสตร์ซื้อศาสตร์ให้ลุงศาสตร์ ลุงศาสตร์ดีใจบ่ได้ศาสตร์
ดีใจครับ
เนาะ
พอดีมีศาสตร์พอดี
อ๋อลุงศาสตร์ดีใจที่ได้ศาสตร์พอบ่มีศาสตร์พอดี รับศาสตร์ไปลุงศาสตร์
ครับ ครับขอบคุณครับ
อ่ะโอเค
คือใส่กับสัก
เอาอันนี้เจรี นะเอาไว้ปูนอนคืนนี้เลยเด้ออย่าเก็บผีบลอกอันนี้นะ
จ้ะ ขอบคุณค่ะ
เอาจากคุณแม่วารุณีอ้าว และที่สำคัญวินาทีสำคัญมากเลยได้ข่าวว่าตบยุงกันทั้งคืนนี้พี่น้องเอ้ยปาดสิโท ให้สิทธิ์เจรีเลือกก่อนก็ได้เอา อยากได้สีหยังอย่าบอกนะว่าสีธัญญา สีนี้บอกเอา เจรีเอาสีนี้
ห้ามแม่เส้นเนื้อ
อันนี้คือมุ้งนะพี่น้องเอ้ย
ในถ่ายคลิป ในถ่ายคลิปอันเอาตรงละไอ้ละ
มึงเอาไปเนี่ย
ก็มันว่ากี่ก็มาว่ากี่แล้วอันกี่
เออแล้วหันเอา
อันนี้คือมุ้ง
ก็มาละ
ส่วนอันนี้
ก็กลางเลย
ของ ลุงศาสตร์เอาไปเปลี่ยน
ครับผมขอบคุณครับ
แต่ว่ามีข้อแม้อย่างหนึ่ง ผู้ใหญ่ใจดีท่านบอกว่าให้ใช้เลยแต่ถ้าโบไส้มืออื่นยังเห็นอยู่ในถุงอยู่เพิ่นสิบอกว่าเอาคืน
เปลี่ยน เอาคืน
กลางเลยแหละ
เอากลางเลยเอาสินะ
เออ กลางเลยเปลี่ยน
อันนี้กลางอยู่บ่
ครับ
อันนั้นน่ะ
คันกลางเลยเอาคัน
มุ่งให้ชาติด้วยครับ
โอเคดี
แผ่นบ่กลางเลยสิเอาคืนมืออื่นนี่
แต่ว่ามุ้งนี่มันเป็นมุ้งหาฟุตเด้มันนอนสี่คนบ่ได้
นอนสี่คนก็ได้
นอนสี่คน นอนสี่คนก็ได้
ฮะ
ฮะ
โอ้
โลกนี้นะเพื่อโลก
และที่สำคัญ อยู่กับผมมันต้องมีคำขันบ้าง
เอานอนสี่คนก็ได้สิเป็นหยังเนาะ
นี่ อีหยังนี่
ทันน้ำ
อย่าขำขันนะ
เอาไว้อาบน้ำเอาไว้ใส่
เอาสีไหน
สี
สีนี้เอาลุงศาสตร์
ครับขอบคุณครับ
เอาไว้อาบน้ำ หมดแล้วบ่
เป็นไง
กาวเอาบ่
อันนั้นไม่ใช่อันนั้นของเรานะไปไว้ในรถ
บ่เกี่ยวนะบ่ดมกาวบ่หยังนะ
ว่า
เออเอา
ให้เราดมกาวพอดียาวหมดคือ
และที่สำคัญ
เอาไปเปิดน้ำตรงนั้น
อันนี้ไม่ใช่ถังน้ำ ถังน้ำ
โอ้
มันใหญ่
ครับผม
เออ
ไปใส่ไว้ตรงก๊อกหันเด้อเปิดน้ำไว้
และที่สำคัญมีฝาด้วยเอาไว้ปิดเวลายุงจะมาไข่ใส่น้ำ
สายยางก็ ไว้ทำงาน
และที่สำคัญถึงวินาทีสำคัญ เมื่อกี้เจลีบอกว่าถ้ามีกะละมังใหญ่กว่านี้เจลีบอกว่ามันยกไม่ได้ก็คงจะ
เอาไว้ซักผ้า
ไม่เอาใช่ไหม
ไม่ต้องเอา
เอาละเนาะว้ายคือว่าจังซ่านเอากะละมัง
เออ
ขอบคุณค่ะ
เออนึกว่าไม่เอา
เออสำเร็จแล้วบุญ
<laughs> เอา ลุงศาสตร์
ขอบคุณครับ
เอายังบ่หมดเอาพูละสองไปเลย
ครับขอบคุณครับ
เอาโอเค
เอาไว้ซักแล้วก็เอาไว้ใส่เวลานี้เนาะ
ไอ้ถังน้ำเนี่ยสาเหตุที่บ่ซื้อว่าคนละอันเนี่ยเป็นเพราะว่ากล้องน้ำมันมีมองเดียว
โอ้แซน
อืม
ใส่น้ำกัน
เดียวหันมาใส่น้ำกันหันไหน
เอออย่าผู้นึงอย่าไปลอย เงี้ยวใส่ถังเด้
บักไอ้
เออ
แกะตัวไหนเลย
เออ
หม้อจูหม้อเรีย
เอาดอกทีหลังไว้นะ
แล้วที่ล้างตัวไหน
เบี้ยได้มาเปลี่ยนครับ
อ่ะและก็ที่สำคัญ
เปลี่ยนไปก็จะไปหรือไหม แบบก็ล่าหรือไหม
และที่สำคัญ
เอาข้างมึงอ่ะ
นะทุกท่าน อันนี้เนี่ยจากคุณแม่วารุณี และอันนี้เป็นสิ่งที่ เราต้องการเนาะ
เราต้องใส่
เอาไว้ใส่
ผสมป
ผสมปูนหรือว่าไว้ใช้เวลาเจ้าอาบน้ำจะเปิดสายยางใส่
ูนนู่นนี่นั่น
เรือให้ผสมปูนแล้ว
หัวเลย บ่ต้องก้มแล้วบัดนี้
ครับ
กระแสนกระตักเอาในขันมีสองทางเลือกเจ้าสิตักอาบในขันหรือว่าเจ้าสิ ใส่สายยางกันแล้วแต่มัก อ่ะ สายยาง
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้ขันมันใหญ่กว่านี้สิคล้องข้อเลยเนาะ เออเอา
อ่าไม่ปูนแล้วเนี่ย
และที่สำคัญยังไม่หมด เออยังไม่หมดยังไม่หมด เอา นี่
นั่นแหละ
บัว
เวลาที่อาบน้ำ เราก็กดตรงนี้ เอาเสียบ
บัวบี
สายยาง กดอยู่นี่ล็อกนี่ไว้มันก็เป็นฝักบัวเลย น้ำอาบแบบบ่ต้องสีดสายยางเลยมันสีดให้เอง เออโอ้ทองเหลืองยังดีของดี อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีท่านไม่ออกนาม
ครับผม
นี่ทุกท่านนี่ เออเอา
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวต่อให้
เปาะหมอเถอะ เอียบัง
เออ อันนี้เป็นผู้ใหญ่ใจดีไม่ออกนาม
ตู้เจตู้
ครับ
รวมกับซื้อพวกสีพวกทินเนอร์มาด้วย
เดี๋ยวเจตู้ไปมุนโหนนะ
เออ
ต้นหายใจเหรอ
อ่ะ
ครับขอบคุณครับ
<coughs> โอเคถึงเวลาอันสมควร นะถึงเวลาอันสมควรอวยพรให้กับคุณแม่วารุณีกับผู้ใหญ่ใจดีอีกหนึ่งท่านนะซื้อทั้งสีทั้งทินเนอร์ทั้งสายยาง
ครับผม ครับ
ทั้งหยัง หลายอย่างมื้อนี้
ครับผม
อวยพรให้คุณแม่วารุณีกับผู้ใหญ่ใจดีที่ไม่ออกนาม
ครับ
มาอวยพรกันคัก
ครับ ขอบคุณมากๆ ครับผมที่มอบสิ่งของให้ผมครับผม ขอบคุณมากๆ ขอให้ท่านอายุมั่นขวัญยืนครับผม ขอให้ท่านโชคดีต่อไปครับผม ขอบคุณครับ
เออ ดีมากเลย เออ พูดยาวขึ้นแล้ว เจลี่ล่ะ เจลี่พัฒนาการอวยพรหรือยังนี่ ไปท่องมาหรือยัง
ยังไม่ได้ท่องเลย
เอา เบิ่งกันนะ พัฒนาจังใดล่ะ เอา
ขอบคุณค่ะ สิ่งที่นามอบสิ่งนี้ให้หนู ขอให้มั่นขวัญยืน ขอให้ร่ำรวยจ้า ขอให้
มีแต่ความสุข
มีแต่ความสุขความเจริญค่ะ ขอบคุณค่ะ
ดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจมากๆ ไหมที่มีผู้ใหญ่ใจดีช่วยสนับสนุน อันนี้เนี่ยผมบอกตรงว่าบ้านหลังนี้เนี่ยยังไม่ได้สร้าง ผู้ใหญ่ใจดีอยากจะซื้อของให้มากกว่านี้ แต่มันไม่มีที่เก็บ อันนี้คือเอาเฉพาะของ
กาน้ำฮ้อนก็ใส่เลยเด้อ
ต้องใช้ก่อน เออ เอาเฉพาะของที่จำเป็นต้องใช้ ณ ตอนนี้ก่อน อย่างเช่นมุ้งสาด แนวอันกาน้ำฮ้อน แนวที่จำเป็นต้องใช้ตอนนี้ หลังจากทำบ้านเสร็จก็อาจจะมีผู้ใหญ่ใจดีสนับสนุนนะ ซื้อโน่นซื้อนี่ให้อีกเนาะ เพราะฉะนั้นก็เอาใส่ไปก่อนครับผม ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งสองท่านด้วยครับผม
ครับ ขอบคุณครับ
ก็เป็นข่าวดีนะ ช่วงค่ำแล้วท่าน